ที่นี่ก็เป็นริมน้ำอะไรวะลืมเรียนนานไง แต่อยู่ข้างๆโรงเรียนเคนเนตแมคเคนซีซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าผมเรียนที่นี่อยู่ตอนม.1 ถึงม.3 มันมีอะไรที่เป็นความทรงจำเก่าๆเยอะมากมันก็เลยทำให้ผมแบบ กูขอนั่งกินที่ร้านนี้หน้าโรงเรียนกูซะหน่อยเถอะ อะไรเงี้ยก็ขอนั่งกินอย่างนี้หน่อยก็แล้วกันมัน สุขใจอ่ะนะมันสุขใจ
เรียนนานยังคะ กี่ปีแล้วคะ
ไปถามลุงกับป้าดีกว่าว่าร้านชื่ออะไรอะไรไปตรงนู้นดีกว่า ก็3ตัวเราไว้ในรถนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันติดถนนผมไม่สามารถที่จะปล่อยออกมาได้เพราะว่าอันตรายเซฟเนาะถ้าใครอยากดูอยากเห็นก็ลองเอาสุนัขของท่านมาใกล้ถนนแล้วก็เราปล่อยไว้ก็ได้ จะได้สนุกสนานเฮฮาแต่ผมไม่ทำ อีกอย่าง พอได้กลับมาโรงเรียนเก่าความรู้สึกเก่ามันกลับมานะฮะใครที่คอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยใครที่คอมเมนต์กินเกรียนมาถ้าเกิด ผมตอบแบบกินเกรียนกลับเนี่ยรับให้ได้นะ
พี่ได้ข่าวตอนที่พี่เรียนที่เนี่ยเป็นอะไรนะดุริยางค์ใช่ไหม โอ้โห คงฮอตน่าดูเด้
ไม่อะ
ทำไมอะ
เป็นตัวเสริม
เล่นอะไร
ทำเป็ด
เป็นเป่าๆนะ
ใช่
อ๋อ
ต่อทำเป็ดใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีตัวเมนนะ
อืม
ถ้ามาฟังจริงๆกูเป่าป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะอะไรก็ไม่รู้ จริงแค่ ยืนไปเดินแอค เข้าเขาแล้วก็ป๊อปแปะป๊อปแปะเป็นบางจังหวะ มีฟามีฟาเงี้ยเอากูได้แต่ถ้าจบเพลงเลยไม่ได้อะก็ป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะ จริงถ้าตัวเมนไม่อยู่กูแย่เลยจบชีวิต จริงจริง
อ๋อตัวเสริมแบบให้มีคนเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
อืม
ไปดอน ดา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  ดาดาดาอะไรเงี้ยอันเนี้ยได้โอ้ตอนนี้ดังเลยดาดาดา พอดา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 ไม่ได้แล้วมั่วแล้ว <laughs> แล้วก็ยืน กือไปกือ
อะไรนะอือ
กือกือ
กือกือแปลว่าอะไรคะ
ภาษาเหนือกือเขารู้
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
มึนนะ แกล้งดื้อแกล้งมึนนิ่งๆไป แต่เขาเรียกกือ
อันนี้คือตอนช่วงม.1ถึงม.3
ได้
3 ปีเลย
ใช่
ดื้อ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 เนี่ยนะ3 ปีเลย
อ่ะเพลงฮอตเขาจะ final
อ๋อ
หรือเอาง่ายๆกูจำได้เพลงเดียว ชื่อเพลงอื่นจำไม่ได้
แล้วช่วงชีวิตหนึ่งเป็นนักกีฬาด้วย
ใช่ใช่ ใช่เป็นเอากีฬาปิงปองก่อน
เล่าหน่อย
บอกคือโรงเรียนเนี้ยจะฮอตจริงๆก็เป็นฟุตบอลตอนช่วงนั้นนะ ช่วงนั้นจะเป็นฟุตบอลแต่เราไม่ติดกับเขา เพราะเราไม่ได้เก่งเท่าเขา
อืม
เราเล่นนะ
อืม
แต่เราไม่ได้เอาจริงเอาจังกับทางด้านนู้น
อ๋อ
เขาครบแล้วแล้วเราก็เป็นแบบ พวกอินดี้อ่ะพวกเด็ก ผมเคยเป็นเด็กเนิร์ดนะ
เนิร์ดเลยเหรอแบบใส่แว่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เนิร์ด ไม่ถึงขนาดใส่แว่นแต่เป็นเด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ดช่วงระยะเวลาหนึ่ง
หน้าห้อง
ใช่นั่งหน้าใช่นั่งหน้าห้องนั่งหน้าแต่นั่งอ่านการ์ตูนนะ
เป็นเด็กหน้าห้อง
เขาสอนกันดูการ์ตูนใต้โต๊ะ
หน้าห้องเก่งมากเลย
อ่ะมาถึงปิงปองฮะ
อืม
ที่เลือกปิงปองเพราะไม่มีใครเล่น ไม่มีใครเล่นอ้าว ลองเล่นตอนนั้นเราก็ไปเล่น แล้วมันมีการจัดแข่งขันของจังหวัด ไปแข่งว่า
ได้แข่งตัวจริง
ได้แข่งถ้าโอ้ยนักกีฬาไม่พอ ต้องตัวจริงดิมันต้องตัวจริงอยู่แล้วเสร็จปุ๊บ ไปแข่งไปเจอกับโรงเรียนอะไรไม่รู้ สุดยอดอ่ะ เราสู้เขาแบบเต็มที่อ่ะกูได้แต้มเดียว ตอนนั้นเขาได้หมดเลยแต้มเดียว แล้วกูก็วิ่งเก็บ
นี่สู้เต็มที่ด้วย
เราเป็นคนวิ่งเก็บลูกปิงปอง
อืม
เขาตีนะอ้าววิ่งเก็บ <laughs> แล้วก็เอาเขาได้อีกแล้วอย่างเงี้ยวิ่งเก็บต่อไอ้เหี้ย
สรุปไม่รุ่งในกีฬาปิงปอง
อ้าวไม่ลุง
อืมเปลี่ยนไป
เปลี่ยน ไปเล่นบาสเกตบอลแทน เล่นบาสเกตบอล
อืม อันนี้น่าจะรุ่งนะบาสเกตบอล
เล่นลุงดิ ติดตรงเรียน
อ๋อตัวโรงเรียนอีกแล้วตำแหน่งอะไรตำแหน่ง
ใช่ ฮะ ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่อยู่ใน5 คนอะ ติด
เราต้องมีแค่นั้น
ทำไมถึงติด เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
นักกีฬาไม่พออีกเหมือนเดิม ไม่พอ
นักเรียนน้อยเหรอคะ
มันไปเล่นอย่างอื่นกันมันไอ้กีฬาพวกนี้มันไม่เล่นไง ไปแข่งโรงเรียน
อืม
ที่อับอายที่สุด ก็มีอยู่ ช่วงจังหวะเราแย่งบอลได้
อืม
แล้วเรากำลังจะเลี้ยงไงเลี้ยงไปเลี้ยงไป แล้วสนามเป็นสนามปูนเนาะ
อืม
ปูนเมื่อก่อน แล้วช่วงจังหวะนั้นอ่ะมันเป็นปูนที่แตก แล้วมีแง่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วด้วยความดวงดีของเราอะนะ
ดวงดีมาก
เคาะเคาะไปเข้าแง่งพอดีเลย กำลังจะเอามือคว้าจังหวะเคาะมันต้องขึ้นมาตรงนี้ไหมมันเป๋ไปนู่น เขาแย่งบอลไปชุดเฮ้ยกู เขินเลยอ่ะ เขินเลย เขินเลยตอนนั้นก็เลิกเล่นเลย
เป็นนักกีฬาบาสอยู่กี่เทอมพี่
แข่งครั้งเดียวเขาก็ไม่เอาไปแข่งอีกเลย ปิงปองอีก
ตอนนั้นชนะไหม
ฮะ
ชนะไหม
ระดับนี้แล้ว
ได้เล่นเลย
เท่าที่จำได้คือไม่เคยชนะโรงเรียนไหนเลย
<laughs> เล่าวีรกรรมจีบสาวหน่อยตอนอยู่แคนเดตเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะ
ไม่มีวีรกรรมเลย
บอกเป็นเด็กเนิร์ด เขาต่อไม่กล้าหรอก เคยมีแกล้งผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาแกล้งเราเรานั่งกินข้าวอยู่ นั่งกินข้าวอยู่เป็นข้าวผัดกะเพราข้าวผัดกับกะเพราคลุกกันเลยนะ
อืม
เราก็นั่งกินข้าวในโรงอาหาร อยู่มาจากไหนไม่รู้กดหน้าตรงเนี้ยตุ้ม แล้วเราก็ขึ้นมา
หน้าเต็มไปด้วยผัดกะเพรา
เห็นเป็นผู้หญิงก็เลยเราไม่ได้ เราไม่ได้ทำอะไรเขา แต่จริงๆเราไม่กล้า
อ่ะแล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้กล้าล่ะเป็นโอ๊ตในทุกวันนี้อ่ะ
มีเรื่องอะ
เอายังไง
ตอนม .2 ที่นี่แหละที่นี่
ที่นี่ไหมที่นี่ไหม อ๋อ
มันจะมีกลุ่มเด็กเกเรโรงเรียนใช่ไหม พวกห้องสาม แล้วเมื่อว่าเพื่อนเราเนี่ย มันไปต่อยตัวตัวกับ หนึ่งในคนในกลุ่มนั้น แล้วตอนนั้นเราก็นั่งดูด้วย ที่นั่งดูไม่ใช่อะไรนะ กูนั่งอ่านการ์ตูนไม่ได้ไปไหนตอนนี้เพื่อนต่อยกันก็นั่งด้วยเฉยๆไม่ได้อะไรเลย เสร็จแล้วต่อยกันมันก็ไม่มีแพ้ไม่มีชนะเขาก็แยกกันก่อนเลยนะต่อยเด็กๆกันนะตอนม.2มีไอ้ตัวเก๋าโจ ตัวหนึ่งมา ช่วงนั้น เป็นช่วงเวลา กำลังจะสับเปลี่ยนคาบเรียนหรือว่าช่วงอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็เดินเข้าห้องข้างหลังมาเข้าประตูหลังเตะเข้านี่เลย บ๊ะ แล้วก็หันมอง ไม่กล้าไม่ได้ถามว่าเตะกูทำไม
ณวันนั้น
แล้วก็คนที่เราจีบอะ
อืม
นั่งอยู่ข้างหลัง
โอ้โหเสียหน้าสุด
ใช่ สิ่งแรกที่เราทำก็คือหันไปมองคนนั้นก่อน แต่
ๆแล้วสีหน้าเป็นไงบ้าง
เขาก็เฉยๆอะ แต่หลังจากนั้นเขาก็เป็นแฟนกับเพื่อนเรา
ก็คนนั้นที่จะโดดจีบเรา
ไม่ใช่ คนอื่น
<laughs>
เขาคงเห็นว่านี่ ไม่กล้าอะไรเงี้ยมั้ย ประมาณนั้นแหละ ครั้งนั้นแหละ ไม่ไหวแล้วเว้ย มัน ไม่ได้อะ เกเรเลย เริ่มคบเพื่อนเกเร เริ่มโดดเรียน ก็เกเรเลยแล้วน่าเกเรเลย แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่ยอมคนเลย
ก็เป็นโอ๊ตยันทุกวันนี้
ใช่
หล่อไหมสมัยก่อน
ไฟเม็ดเท่านี้ติดอยู่นี่ ไฟเลือดอ่ะ อันนี้ตัดออก
อืม
ตั้งแต่ ปีหนึ่งมั้ง
แล้วก็มีฉายาที่เพื่อนๆเมาส์ด้วย
ไอ้สองปาก มีฉายาไอ้สองปาก มาเรียกกูตอนนี้ดิกูจะทิ่มเอง
เฮ้ยตอนนี้หล่อนะ
มาดิ
เออเรียกตอนนี้ไม่ได้
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนม.1 ม.3 อ่ะ แม่ก็ไม่เขาไม่ค่อยตัดกางเกงให้เรานะ กางเกงก็จะรัดๆหน่อยปิ้นๆก็จะโดนเพื่อน แกล้ง หนังยางดีด จุดยุทธศาสตร์ ก็มี โอ้ยก็ เด็กเนิร์ดเนาะ ไม่ยุ่งกับใครอะเนาะอ่านหนังสือการ์ตูนอย่างเดียวตอนนั้นอะ มันต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ก็ดี ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นก็ไม่มีเราทุกวันนี้ ถ้าให้ย้อนกลับไปว่าจะเปลี่ยนอะไรไหมไม่ เป็นอย่างนี้ดีแล้ว ถ้าเราไม่เกเรตอนนั้นตอนนี้คงจบหมอไปแล้ว
หมออะไรคะ
หมอสู
หนูว่าพี่ต้องเป็นหมอสูที่ดีแน่
ไม่ ผมเคยสอบคณิตศาสตร์100 ข้อผิด2 ข้อนะ
ๆตอนไหนตอนไหน
นี่อยู่นี่
อืม
อาจารย์ช็อกอ่ะ ทำไมเราถึงรู้เพราะวันนั้นเราโดดเรียน ใช่ไหมแล้วปีนเขาตรงนี้ นี่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย ปีนเข้าไปอาจารย์มาพอดี อาจารย์ไปเจอ เลยเรียกเราไปหาแล้วก็บอก จริงๆอะครูไม่อยากเชื่อนะว่าเธอจะทำข้อสอบได้ขนาดเนี้ยเธอทำได้อย่างนี้เลยนะ เธอไม่เกเรได้ไหม ขอโทษนะครับผมจำชื่ออาจารย์คนนั้นไม่ได้แต่ผมยังคิดถึงอาจารย์อยู่ทุกวัน อาจารย์ดีมาก อาจารย์ดีมาก จริงๆมีแค่กบตัวเดียวเราก็ไม่วุ่นนะ ไม่น่าหาเรื่องอะไร3 ตัวนั้นมานะ หลังจากนี้กูคงนั่งกินอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนยังนั่งกินได้นะ นี่ยากมาก
ดูฉายไปที่ขบ หน้าเลย
เห็นสภาพนี้ก็คงไม่ต้องคิดนะเนาะว่า ตอนเด็กๆเป็นเด็กดีเปล่า
เอาก็เป็นเด็กดีไงแล้วก็มีจุดเปลี่ยนไง
ดีถึงม.2 นะ
ก็หลังจากนั้นไม่ต้องพูดถึง
ไม่พูดถึง
อยู่ในบ้านก็ไม่รู้เลย
ไม่บอก
ไม่บอก
แต่ก็ทำให้เป็นโอด <coughs> จนถึงวันนี้ จิตใจเข้มแข็ง และแกร่งมาก อ่านหนังสือเยอะฮะเด็กอ่านหนังสือเยอะหนังสืออะไรก็ได้อ่านไปเถอะ ดีหมดเนี่ย แค่นั้นหนังสือโป๊ก็ดีนะ อ่านไปเถอะมันดีหมด ช่วยสร้างจินตนาการ
เหมือนพี่ก็จะติดนิสัยรักการอ่านมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่านหลายอย่าง
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้เขาชอบอ่านนิยายนะ
จริงๆอ่านหมดนะฮะ เห็นผมนี่ผมเล่นหุ้นนะครับ
มีอีกคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้ถามเลย
อ่า
เออตอนเด็กๆพี่ฝันอยากเป็นอะไร
อ๋อ อยากเป็นเลยก็ตำรวจ แต่พอนั่นแหละตอนเรียนอ่ะ ขับมอไซค์ตำรวจจับรถบ่อย บ่อยตำรวจจับบ่อยเลยไม่ถูกตำรวจไม่เป็นเลยไม่เอา จนถึงบัดนี้ก็ ไม่ค่อยถูกกับตำรวจเจอตำรวจทีไรจะต้องอย่างนี้ตลอด
มือสั่น
เออ อย่างนี้ตลอดเลย จากที่อยากเป็นตำรวจกูไม่เอาไม่อยากเข้าใกล้แล้ว พ่อแม่ เขาไม่ได้หวังอะไรกับเราเขาแค่อยากให้เราเป็นคนดี แค่นั้นแหละ
แล้วทุกวันนี้เป็นคนดีไหมพี่
ก็พยายามอยู่
พี่เป็นคนดีมากจริง
พยายามที่จะเป็นคนดีเพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เรารักและรักเรา